สวัสดีครับ อาจารย์เป้ The Garage ครับ วันนี้พามาดูรถครับ Shelby GT ห้าร้อย ครับนะฮะ นี่ตัวแท้เลยนะครับ อ่า Mustang นะครับ แต่ตรงนี้เป็นเวอร์ชัน Shelby GT ห้าร้อย นะครับ วี แปด แรงๆนะฮะ สัญลักษณ์ครับงูเห่า นะครับ จมูกข้างหน้าเนี่ยเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับ มีในส่วนของ ตัวล็อกนะครับ ฝากระโปรงหน้าซ้ายขวาครับ นี่ นะฮะ ให้ดูครับ ตัวนี้นำเข้านะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เป็นของเจนที่แล้วนะครับ นี่นะฮะ ล้อแม็กยางนะครับ สัญลักษณ์ นะครับ Super Snake นะครับ Shelby GT ห้าร้อย Super Snake นะพวงมาลัยซ้ายครับนะฮะ โล่งๆอย่างนี้เลย นี่นะครับ แมนนวลนะครับ อืม พร้อม plate number นะครับ อ่าไม่ใช่ครับ นี่เป็นโทรศัพท์ อืม ครับ สกู๊ป ด้านข้างฮะ สวยครับ ด้านข้างมาดูเต็มๆนะครับ งามงดนะฮะ ดูท้ายกันบ้างครับ นะฮะ นี่คือส่วนของตัวไฟท้ายครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ ถือว่าเป็นรุ่นดุดันนะครับ เป็นของหายากในเมืองไทยรุ่นหนึ่งเลยนะนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ สัญลักษณ์ Shelby โอ้ครับ GT ห้าร้อย Super Snake ครับ ตัวแรงหล่อสุดๆนะฮะ มีท่อครับ นี่ครับ เสียงกระหึ่มมากครับ นี่มีเกจวัดเพิ่มนะฮะ ดูในส่วนของตัวรถนะครับ ข้างหลังเป็น bucket seat สี่ที่นั่งนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ อันนี้จารย์เป้ก็พยายามหารถสวยๆไว้ให้ดูกันนะครับ อ่าจารย์เป้ The Garage นะครับ สวัสดีครับ